อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบความเข้าใจว่าพวกหนูเนี่ยมีความเข้าใจในการบวก แล้วก็การลบเอกนามมากแค่ไหนนะคะ โจทย์อยู่ตรงนี้นะคะ โจทย์อยู่ตรงนี้จำได้ไหมคะ อ่าสี่บวกกับลบ เก้า x ได้เท่าไหร่ ได้ลบ ห้า x นะคะครูขออนุญาตเฉลยตามนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งผลบวกได้ลบ ห้า x ผลลบได้ สิบสาม x อย่างนี้เลยค่ะ หนูทำเป็นสอง สอง สองช่วงเลยนะคะ ข้อที่สองผลบวกได้ สิบแปด y ผลลบเป็นลบ สอง y ข้อที่สามผลบวกเป็น หก x บวก หก y เพราะมันบวกกันไม่ได้นะคะ ผลลบก็คือ หก x ลบ หก y ข้อที่สี่ผลบวกคือ ยี่สิบสาม ผลลบคือลบ สี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อที่ห้าผลบวกคือ ห้า x กำลังสอง ผลลบคือ x กำลังสอง ข้อที่หกผลบวกคือ สาม x เอ่อ สาม y z ผลลบคือ เจ็ด y z ข้อที่เจ็ดผลบวกคือ สอง x กำลังสอง y บวกกับ xy กำลังสองนะคะ ข้อนี้น่าจะมีคนทำผิดเนาะ เพราะว่าเอกนามมันไม่คล้ายกันนะคะ ดังนั้นมันจะบวกลบไม่ได้ หนูก็แค่เอาตัวเลข เอาตัวแปร เอาเอกนามนั้นมาใส่เครื่องหมายบวกกับใส่เครื่องหมายลบแค่นี้นะคะ ข้อที่แปดผลบวกเป็น สี่ y กำลังห้า และผลลบคือศูนย์ ข้อที่เก้าผลบวกเป็นลบ เจ็ด x กำลัง สี่ y ลบกับ เจ็ด xy กำลังสี่นะคะ ไม่ต้องดึงตัวประกอบร่วมนะคะ หนูตอบแบบนี้เลยค่ะนะคะ ผลลบก็คือลบ เจ็ด x กำลัง สี่ y บวกกับ เจ็ด xy กำลังสี่ ข้อที่สิบผลบวกคือลบ สี่ t ลบ tx กำลังสาม ผลลบคือลบ เจ็ด tx กำลังสามนะคะ โอเค ถ้าผิดแก้ไขนะลูกนะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งได้ หก x ข้อที่สองลบ สิบแปด y เครื่องหมายถูกเลยนะลูกนะ ปากกาแดงตรวจเลยละ ข้อที่สาม หก u ข้อที่สี่ตอบศูนย์ ข้อที่ห้า สิบสอง r กำลังสอง s ข้อที่หกตอบศูนย์ ข้อที่เจ็ด ห้า x กำลังสอง ข้อที่แปด สิบสาม s กำลังสอง t กำลังสองค่ะ ข้อที่สามใหญ่ ข้อที่หนึ่งย่อยได้ลบ สี่ mn ข้อที่สองลบ สิบห้า a กำลังสาม ข้อที่สามลบ สามสิบแปด x y z ข้อที่สี่ แปด x y กำลังสอง ข้อที่ห้า สิบสอง b ข้อที่หก แปด x กำลังห้า ข้อที่เจ็ดลบ สิบ y กำลังสอง ข้อที่แปด สิบสอง a กำลังสอง b กำลังสามค่ะ และและข้อที่สี่ใหญ่นะคะ ข้อหนึ่งตอบศูนย์ ข้อสอง ศูนย์ ข้อสามได้ สิบสาม z ข้อสิบ ข้อที่สี่ สิบสาม y กำลังสอง ข้อที่ห้า x กำลังสอง ข้อหก สิบสอง z กำลังสอง ข้อที่เจ็ด s กำลังสาม ข้อที่แปด สิบสี่ uv หรือเจอ สิบสี่ bu ก็ได้นะคะ ข้อที่เก้าที่เก้าได้ หก xy ข้อที่สิบ แปด xy กำลังสอง ข้อที่สิบเอ็ดลบ yz ข้อสิบสองลบ ยี่สิบเก้า s กำลังสอง t ข้อสิบสาม หนึ่งส่วนสอง a กำลังสองบวกกับ ห้าส่วนสอง a และข้อ สิบสี่ นะคะ ลบ สิบแปด x กำลัง สี่ y บวก x กำลัง สาม y บวกกับ สี่ นะคะอ่ะอันนี้คือในสมุดนะลูกนะ เสร็จแล้วก็กลับมาดูคำตอบชวนคิดอ่าชวนคิดตรงนี้นะคะ ชวนคิดตรงนี้สนุกค่ะ ลองตอบกันดู ตอบได้ไหมเนี่ยอ่าเนื่องเขาบอกว่าให้เราเติมก้อนอิฐที่หายไปนะคะ โดยก้อนอิฐเขาสมมุติว่าถ้าเป็นก้อนอิฐสามก้อนเนี่ย ก้อนบนจะเป็น C ก้อนล่างจะเป็น A กับ B นะคะ แล้วเขาก็มีเงื่อนไขว่ามีความสัมพันธ์ว่าอะไรลูก A บวก B เท่ากับ C สองก้อนอิฐสองอันล่างบวกกันเท่ากับตัวบนนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยน่าจะง่าย ดูซิว่าคำตอบเท่าคุณครูไหม เอาจากซ้ายก่อนเลย เอาจากซ้ายก่อนเลย แสดงว่าสองตัวนี้บวกกันต้องได้ตรงนี้ใช่ไหม หก เอ็กซ์ บวกอะไรได้ เก้า เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ นะคะ สาม เอ็กซ์ เสร็จแล้ว อ่ะ ตัวนี้ เจ็ด สาม เอ็กซ์ บวกกับลบ เจ็ด เอ็กซ์ ก็ได้ลบ หก เอ็กซ์ นะคะ ลบ หก เอ็กซ์ เอาใหม่เนาะ ลบ หก เอ็กซ์ นะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปลบ เอ๊ะ ตัวนี้หายังไงเนี่ย หนูก็บอกว่า อ๋อ แสดงว่า เอ่อ อะตรงนี้อะไรก่อน แม่ ไม่อยากจะตอบ เอ่อ เก้า เอ็กซ์ บวกกับลบ หก เอ็กซ์ ได้ ได้ไหนลูก อ่า ได้ สาม เอ็กซ์ นะคะ แล้วตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ สาม เอ็กซ์ บวกอะไรได้ลบ ห้า เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ บวกกับ ลบอะไรนะ อย่างเช่นเงี้ย สาม เอ็กซ์ บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับลบ ห้า เอ็กซ์ สี่เหลี่ยมก็เท่ากับ <laughs> ลบ ห้า เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ สี่เหลี่ยมก็เป็นลบ แปด เอ็กซ์ โอเคไหม โอเค ไอ้แล้วตัวนี้ล่ะคะ ไหนทำไหลย้อนมา ลบ หก เอ็กซ์ บวกอะไรแล้วได้ลบ แปด เอ็กซ์ ก็คือลบ สอง เอ็กซ์ เนาะ อ่า แล้วตรงนี้ค่ะ ลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวกอะไรแล้วได้ลบ สอง เอ็กซ์ ก็ตอบว่า ห้า เอ็กซ์ โอเคไหม เช็คทุกกันที่ลูก ถูกไหมอ่ะ เช็คซิถูกไหม โอเค ตามนี้ อุ๊ สี่เหลี่ยมเราเยอะเกินไปหรือเปล่าคะลูก ไหนขอดู ขอดูซิ โอ้แสดงว่ามันมี มันมีข้อ อ๋อคุณครูคิดผิดเนี่ยพอผิดตรงนึงปั๊บไปกันหมดเลยค่ะ พอผิดตรงนึงไปกันหมดเลยนะเดี๋ยวขอเอาใหม่นะ ขอเอาใหม่นะ มีคนค้านอยู่ในใจ ฉันทำถูกแล้วอ่ะคุณครูทำไม่ถูก โอเคอันนี้ได้อะไรนะ สาม เอ็กซ์ นะคะอันนี้ได้ลบ สี่ เอ็กซ์ โอเคนะ ลบ สี่ เอ็กซ์ นะอันนี้จะเป็น ห้า เอ็กซ์ ก่อน ห้า เอ็กซ์ ลืมลืม อันนี้ก็จะเป็นลบ สิบ เอ็กซ์ นะคะ นี้จะเป็นลบ หก เอ็กซ์ อ้อสุดท้ายตรงนี้ต้องตอบ x ค่ะ ถึงจะถูก นะคะคราวนี้ข้อที่สองเนี่ยมันจะยากหน่อย ข้อสองจะยากหน่อย โอเคแต่คิดว่านักเรียนหลายๆคนคงจะทำถูกแล้วอะ นักเรียนต้องหาตัวขึ้นมาหนึ่งตัวเป็นตัว เงื่อนไขเดียวกัน เงื่อนไขเดียวกันนะคะอาหาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ได้ลบอะไรคะ ลบ หก เอ็ม กำลังสองเนาะ ใช่ไหมคะเสร็จแล้วไปต่อไม่ได้เลยอะไม่มีตัวอะไรที่เราจะไปต่อได้เลยดังนั้นเราก็เลยสมมุติตัวนี้เป็นตัวอ่ะ b ก็ได้ค่ะ เป็นตัว b เนาะอ่ะเป็นตัว b งั้นท่อนนี้คืออะไรอะ ท่อนนี้คืออะไรคะ ก็คือ b บวก เจ็ด เอ็ม กำลังสอง b บวก เจ็ด เอ็ม กำลังสองนะคะแล้วท่อนนี้คืออะไร ท่อนนี้คือ b บวก สอง เอ็ม กำลังสอง ก่อน นะคะ แล้ว ท่อนนี้คืออะไรอ่ะท่อนนี้ก็คือเอาสองตัวนี้มาบวกกัน นะคะสองตัวนี้บวกกัน b บวก b ได้ สอง บี บวกกับ เก้า เอ็ม กำลังสอง นะคะ ท่อนนี้คืออะไรอ่ะท่อนนี้คือตัวสีน้ำเงิน มันก็ได้ b บวกกับ ไม่บวกสิต้องติดอะไรลูก ติดลบ สี่ เอ็ม กำลังสอง ใช่แล้วแบบนี้ไปไหนต่ออ่ะแบบนี้แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นกุญแจไขนักเรียนต้องสร้างสมการหา b หรือใครมีวิธีง่ายกว่านี้ก็บอกด้วยนะคะ <laughs> มีวิธีง่ายกว่านี้ก็บอกคุณครูด้วยนะคะอ่ะเราจะสร้างสมการหา b กันแสดงว่า อะไรเอ่ย สองตัวนี้บวกกันได้เท่ากับลบ สิบ เอ็ม กำลังสองนะ สอง บี บวก เก้า เอ็ม กำลังสอง ไปบวกกับ หนึ่ง บี ลบ สี่ เอ็ม กำลังสองเท่ากับ ลบ สิบ เอ็ม กำลังสองค่ะ อ่าตรงนี้ได้กี่ b สาม บี สาม บี บวกกับเท่าไหร่ ปั๊บ ปั๊บ บวกกับ ห้า เอ็ม กำลังสอง นะ ฝั่งนี้ติดลบ สิบ เอ็ม กำลังสองอยู่ เอาละ สาม บี ก็เท่ากับ เราก็จัดการทำตรงนี้ให้หายไป ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นติดลบอะไร ลบ สิบห้า เอ็ม กำลังสองนะคะ เพราะนั้น b เดียวตอบอะไรลูก b เดียวก็ตอบลบ ห้า เอ็ม กำลังสอง พอได้ b เป็นลบ ห้า เอ็ม กำลังสองปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมาลบช่องพวกนี้นะคะ แล้วก็ใส่คำตอบที่ถูกลงไปเนาะ อ่ะ ช่องแรกที่ลบคือลบตรงนี้ก่อน ใส่ว่าอะไร ลบ ห้า เอ็ม กำลังสอง อ่า พอลบ ห้า เอ็ม กำลังสองเสร็จปุ๊บ มาดูตัวนี้ แทน b ด้วยอะไรอ่ะ แทน b ด้วยลบ ห้า เอ็ม กำลังสอง นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเหลือเป็นอะไร สอง เอ็ม กำลังสองจ้า สอง เอ็ม กำลังสองนะ อ่ะ แล้วตรงนี้ ลบ ห้า เอ็ม กำลังสอง บวก สอง เอ็ม กำลังสอง ก็ตอบว่า ลบ สาม เอ็ม กำลังสอง โอเค นะ ลบ สาม เอ็ม กำลังสองนะคะ โอเค หลังจากนี้หนูอาจจะไม่ต้องแทนค่า b ก็ได้ค่ะ ปุ๊บ อ่ะ สองตัวนี้บวกกันก็ติดลบเลยเลย สองตัวนี้บวกกัน ได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลบอะไร ลบ เก้า เอ็ม กำลังสอง นะคะ เอาเช็คอีกรอบ ถูกไหมคะ เช็คอีกรอบ มีเฉลยวิธีคิดนะคะ วิธีคิดได้คล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกันเลยลูก อ่ะ อ่ะ เฉลยตัวนี้ เฉลยตัวนี้ค่ะ เช็คถูก โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะลูก